อ่ะมา ข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ ข้อนี้ถ้าแยกตัวประกอบว่าจะง่าย ขอใช้สูตรร่วมด้วยนะฮะจะง่ายแต่ถ้าหารยาวถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ยากเลยนะเพราะว่ามันต้องคูณเข้ามาแล้วค่อยๆหาอะไรเงี้ย เพราะนั้นขอใช้วิธีแยกตัวประกอบแล้วกัน มาดูกัน เอ่อ x ลบสามไม่ต้องทำอะไรก็ไว้เฉยๆข้างหลังเนี่ยแยกได้สองวงเล็บครับก็คือเป็น x แล้วก็ x นะครับ เครื่องหมายบวกทั้งคู่ จังหวะข้างหลังเนี่ย เราต้องคิดว่า อะไรเอ่ยคูณกันได้สามบวกกันได้สี่ นะฮะ อะไรเอ่ยคูณกันได้สาม บวกกันได้สี่ นะครับ ก็คือสามกับหนึ่ง นะ สามกับหนึ่ง ทีนี้ตัวล่างตัวล่างใช้ผลต่างกำลังสองครับมันคือ x กำลังสองลบสามกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสอง มันก็คือหน้า กำลังสองลบ หลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังนี่คือสูตรนะเพราะนั้นพี่ก็ใส่สูตรเลยนะ มันก็คือหน้าลบหลังเป็น x ลบสามครับ คูณกับหน้าบวกหลังคือ x บวกสามครับ จบแล้วพอถึงขั้นนี้เราจะเห็นว่าหน้าตาเหมือนกันนี่นะ ถูกไหมฮะหน้าตาเหมือนกันนี่นะ คำตอบที่ได้ก็คือ x บวกหนึ่งครับ จบเลยเห็นไหมง่าย ชีวิตก็จะดีถ้าเราเลือกวิธีที่ถูกต้องในการทำโจทย์ <laughs> โอเคไหม นะฮะแล้วคำถามคือแล้วเราเราจะรู้ได้ยังไงว่าวิธีไหนถูกต้องอืม ก็ต้องทำโจทย์บ่อยๆครับ นั่นคือที่มาที่พี่บอกว่า ทักษะ คือสิ่งสำคัญในการ เรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในการทำคะแนนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โอเค